ใครไม่ทำกูทำเอง บ้านกูต้องปลอดภัย บุรีรัมย์สู้ ยอมเจ็บแต่มันจบ บุรีรัมย์ประกาศปิดเมืองป้องกันโควิด-19 ระบาดในจังหวัดแล้ว จากสถานการณ์ที่วุ่นวายในวงกว้าง โดยโรคระบาดเชื้อร้ายโควิด-19 ทางจังหวัดบุรีรัมย์ได้ประกาศปิดเมือง งดทุกกิจกรรมเพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสตัวร้าย โดยเผยแพร่ข้อมูลจากประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดท่านเนวิน ชิดชอบ ได้ประกาศต่อสื่อมวลชน รวมกับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์คำสั่งคือการปิดเมือง เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โดยมีการคัดกรองผู้ที่จะเข้ามา มีระบบลงทะเบียนติดตามเฝ้าระวังไข้ตลอด 14 วัน ไปจนถึงการยกเลิกกิจกรรมที่มีการรวมตัว 50 คนขึ้นไป เนื่องด้วยในปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ทั่วโลกไปแล้วกว่า 146,280 ราย มีอาการโคม่า 6,082 ราย เสียชีวิตไปแล้วกว่า 5,441 ราย ตัวเลขนี้จะยังคงเพิ่มขึ้นไม่หยุดแน่นอน สำหรับประเทศไทยตัวเลขอัปเดตล่าสุดติดเชื้อสะสมทั้งหมด 441 ราย และคาดว่าตัวเลขน่าจะพุ่งเพิ่มขึ้นกว่านี้อีก ถึงแม้ว่าในจังหวัดบุรีรัมย์จะเพิ่งมีผู้ติดเชื้อเพียงแค่คนเดียว จึงมีความจำเป็นต้องมีมาตรการป้องกันที่เข้มข้น เพื่อให้คนบุรีรัมย์และผู้ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวเกิดความเชื่อมั่น ข้อแรกคำสั่งคือการปิดเมืองด้วยมาตรการสาธารณสุข คัดกรองไข้ผู้ที่เข้ามาในจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมถึงผู้ที่มาจากต่างจังหวัดด้วย อาทิเช่นจากสนามบิน สถานีรถไฟ โรงแรม และหมู่บ้านต่างๆในจังหวัดบุรีรัมย์ มีระบบลงทะเบียนเฝ้าระวังไข้ตลอด 14 วัน คำสั่งที่ 2 ต่อมาคือหยุดทุกกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายโรค ยกเลิก เลื่อนกิจกรรมการชุมนุมตั้งแต่ 50 คนขึ้นไป หรือหากมีกิจกรรมที่ไม่สามารถเลื่อนหรือยกเลิกได้ จะต้องขออนุญาตซะก่อน พร้อมทั้งสนับสนุนให้ใช้หน้ากากอนามัย เจลล้างมือ และจัดเว้นระยะห่างบุคคลไม่น้อยกว่า 1 เมตร ข้อที่ 3 สุดท้ายคือการเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์ โดยมีห้องแยก ห้องความดันลบ จะมีความพร้อมทุกๆโรงพยาบาลในจังหวัดบุรีรัมย์ หากระบาดเข้าสู่ระยะที่ 3 ได้มีการเตรียมความพร้อมได้แก่ห้องแยก 12 ห้อง 20 เตียง ICU สำหรับผู้ป่วยหนัก 3 เตียง จัดทีมปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อ CDCU จากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง 4 คน พร้อมทั้งกระจายทีม CDCU ไปสู่ระดับอำเภอครบทั้ง 23 อำเภอ ให้ชาวบุรีรัมย์มั่นใจและเชื่อมั่นรวมถึงผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัด ที่สามารถพร้อมครอบคลุมพื้นที่ได้ทันเวลา แถลงการจากชาวบุรีรัมย์กูสู้โควิด คนลูกหนังจะเป็นอีกหนึ่งแรงใจถึงผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อ ให้คุณหายปกติในเร็ววัน ผู้ใดที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ช่วยดูแลตัวเองเข้าไว้ พยายามอย่าไปในพื้นที่สุ่มเสี่ยง เราจะเอาชนะโรคร้ายนี้ไปด้วยกัน คิดดูนะครับ เมืองเซาะกาว ศูนย์กลางกีฬาระดับเอเชีย ที่มีสนามแข่งขัน MotoGP ระดับ World Class และสนาม CHANG Stadium สนามฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทย ยังมีคำสั่งต้องปิดเมืองเพื่อป้องกันตัวเอง เรากำลังมาถึงช่วงวิกฤตการณ์โรคระบาดอันร้ายแรงนี้เข้าใกล้ตัวขึ้นไปทุกที ประเทศอื่นสามารถควบคุมได้แล้ว พร้อมประกาศปิดเมืองกันทั่วหน้า แล้วบ้านเมืองเราล่ะ พี่น้องทุกคนคงอึดอัดใจไม่น้อย ถึงการถามหามาตรการการป้องกันพี่น้องประชาชนชาวไทย ยังไม่รู้เลยว่าวันนี้หรือวันพรุ่ง ตัวเราเองจะมีโอกาสได้รับเชื้อร้ายนี้เปล่า ขอให้เสียงอันเล็กน้อยของผม กระทบไปถึงคนที่มีอำนาจตัดสินใจ ให้มีมาตรการการป้องกันโรคร้ายนี้ ให้ผ่านพ้นพี่น้องชาวไทยทุกคนไปด้วยเถิด 1 แชร์ 1 ไลค์และ 1 Subscribe ของทุกคน คือกำลังใจชั้นเยี่ยมของคนลูกหนัง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณมาก